มีความสุขของเขาได้มั่งนะ อ้าวต่อไปสามก็ละเมิดอย่าละเมิดคู่ครองกันนะสามแล้ว แล้วก็สี่ก็อย่า ทำลายผลประโยชน์กันด้วยถ้อยคำหลอกลวงนะอย่าหลอกลวงคนเราหลอกลวงทำลายผลประโยชน์กันหรือแย่งชิงผลประโยชน์กันด้วยการหลอกลวงเยอะ แล้วก็ข้อห้า ก็อย่า สร้างความรู้สึก ไม่มั่นคงปลอดภัยแก่ผู้อื่นโดยการที่ทำลายสติสัมปชัญญะของตนเองด้วยการเสพสิ่งเสพติด พอเราเสพเสพสิ่งเสพติดเช่นสุราเมาขึ้นแล้วนี่ ก็จะคุกคามต่อความมั่นคงปลอดภัยของผู้อื่นนะ เช่นว่าดื่มสุราเข้าไปนี่ไปเจอใครนี่ไว้ใจไม่ได้แหละใช่ไหม ไม่รู้คนอื่นเขาไม่รู้ว่าคนนี้จะมาท่านไหนแหละนะ เสียความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย หรือว่าขับรถมาคนนั้นกินเหล้ามานี่ รถคันอื่นก็เสียความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยถูกคุกคามทันที หรือว่าเวลานี้มีการกินยามามากใช่ไหม พอเสพยามามากนี่เดี๋ยวนี้สังคมสูญเสียความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยไปเยอะเลยนะเวลาขับรถไปตามถนนนี่ก็หวาดระแวงนะไม่มั่นใจว่าไอ้รถสิบล้อคันนี้กินยามาหรือเปล่าอะไรเพราะนั้นการเสพยาเสพติดนี่ ทำลายคุกคามความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยของเพื่อนร่วมสังคมเพราะนั้นท่านจึงให้เว้น ศีลห้านี้เอาเป็นว่านี่เป็นกรอบ ว่าถ้าเราเว้นห้าข้อนี้แล้วอยู่กันได้ ทุกคนต่างก็หาความสุขจากวัตถุกันไปนะ ก็ พอจะให้สังคมไม่เดือดร้อนเกินไป นะก็อย่างที่ว่าพอจะให้ไม่ลุกเป็นไฟก็อยู่กันไปได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีความสุขจริงนะนะไม่ได้เป็นหลักประกันศีลห้าเป็นเพียงว่า เอาเป็นกรอบไว้สำหรับคนที่อยู่ในขั้นหาความสุขจากการเสพอามิสว่าให้พออยู่กันได้เนี่ยหนึ่งแล้วนะข้อปฏิบัติในทางสังคม ทีนี้สองในตัวเอง ตัวเองนี่ต้องระวังคือพยายามอย่าให้สูญเสียอิสรภาพ การที่จะทำให้ไม่สูญเสียอิสรภาพ ให้เอาความสุขและชีวิตไปขึ้นต่อวัตถุทั้งหมดจนกระทั่งว่าขาดวัตถุไม่ได้แล้ว ทุรนทุรายมีวิธีปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็ให้ศีลมาอีกสามข้อ เมื่อกี้นี้ให้ศีลห้าแล้วนะให้สังคมอยู่กันได้ต่อมาก็ให้ศีลมาอีกสามข้อเป็นศีลแปด เพื่อจะให้เราเนี่ย ระวังรักษาอิสรภาพในตัว ไว้ได้ ให้ไม่ขึ้นต่อสิ่งเสพมากเกินไปคือทำอย่างไรอย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วนี่คนนี่ยิ่งหาวัตถุเสพเนี่ยมันลืมตัวพอได้มากขึ้นก็ต้องมีมากถ้ามีมากเท่านี้เคยมีเท่านี้จึงจะมีความสุขถ้าเกิดขาดไปนิดเดียวละทุรนทุรายเลยนะมีความทุกข์ขึ้นมาทันที ทั้งๆที่ว่าไม่ได้นึกเลยว่าแต่ก่อนนี้เราก็ไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้ทำไมเราอยู่ได้ใช่ไหม ตอนนี้ มีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วขาดนิดเดียวอยู่ไม่ได้แล้วทุรนทุรายเป็นความทุกข์ มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเราในสูญเสียอิสรภาพนะ เราไม่รักษาความสามารถที่จะมีความสุข ทั้งๆที่คนเราเกิดมาเราก็มีความสามารถที่จะมีความสุข เมื่อเป็นเด็กเป็นเล็กเราก็มีความสามารถที่จะมีความสุขได้พอสมควรเด็กเล็กไม่ต้องมีวัตถุสมบัติเสพอะไรมากนี่เนี่ยเดี๋ยวก็หัวเราะชอบใจยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขได้ โตขึ้นมาไอ้หน่อยต้องมีวัตถุมากมายจะเสพไม่งั้นแล้วไม่มีความสุขแถมขาดไปนิดทุรนทุรายมีความทุกข์นี่แสดงว่าคงจะปฏิบัติผิดดำเนินชีวิตผิดพลาดความสุขที่ได้มาจากวัตถุนั้นกลายเป็นพิษกับตัวเองไปด้วย เพราะนั้นจะต้องรักษาอิสรภาพอันนี้ไว้แล้วก็รักษาความสามารถที่จะมีความสุข นั้นความสามารถที่จะมีความสุขถ้าสูญเสียไปจะมีลักษณะอย่างไร คนที่สูญเสียความสามารถที่จะมีความสุขก็จะเป็นคนที่สุขได้ยากขึ้นใช่ไหม เมื่ออยู่ในโลกไปนานๆเขาจะเป็นคนที่สุขได้ยากขึ้น ต้องมีสิ่งเสพเท่านี้จึงจะมีความสุขนะต่อมาต้องมากขึ้นจึงจะมีความสุขสุขได้ยากขึ้นทุกที ทีนี้ถ้าหากว่าสามารถรักษาไอ้ขออภัยรักษาความสามารถที่จะมีความสุขไว้ได้ และพัฒนามันขึ้นมาจะเป็นคนที่สุขง่ายขึ้น ทีนี้เราอยู่ในโลกมาเนี่ยเราโตขึ้นมาเนี่ยนะเราร่างกายชีวิตเจริญเติบโตเรามีการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยเราพัฒนาชีวิตของเราเนี่ย เราได้พัฒนาความสามารถอันนี้ไหมคือพัฒนาความสามารถที่จะมีความสุข หรือเรากลับสูญเสียไปนะ ถ้าเราสูญเสียไปแสดงว่าชีวิตของเรานี่เสียดุลแหละนะ เราก็จะตรวจสอบได้ง่ายโดยที่ดูว่าตัวเราเนี่ยอยู่มาอยู่มาโตขึ้นเนี่ยเราเป็นคนที่สุขยากขึ้นหรือสุขง่ายขึ้นนะ ก็ลองถามตัวเองดู แทบจะตัดสินได้เลยว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยส่วนมาก จะเป็นคนที่สุขได้ยากขึ้นนะ แทนที่จะเป็นคนที่สุขได้ง่ายขึ้น โตขึ้นมาโตขึ้นมายิ่งสุขยากขึ้นทุกทีเลย นะอันนั้นแสดงว่าต้องมีสติเตือนตัวเองแล้วแสดงว่าเรานี่เริ่มสูญเสียความสามารถที่จะมีความสุข ถ้าให้ถูกแล้วเรายิ่งโตขึ้นเราต้องสุขง่ายขึ้นนะ พอเราคนสุขง่ายขึ้นเราก็สบายที่เราได้สิ่งเสพมามากขึ้นเราก็ยิ่งสุขทวีคูณใช่ไหม แต่ถ้าเราสูญเสียความสามารถที่จะมีความสุข มันจะเป็นยังไงก็ตรงข้ามก็คือว่าได้มามากก็จริงแต่สุขเท่าเดิม ได้มามากขึ้นอ่าก็กลับไปสุขเท่าไอ้ระดับเก่านั่นแหละทีนี้ตอนพอระดับเก่าชินชาก็ไม่สุขใช่ไหมต้องหาเพิ่มมากขึ้นจึงสุขอย่างนี้ก็ไล่ตามความสุขได้มากขึ้นเพื่อสุขเท่าเดิม ถ้าได้มากขึ้นเพื่อสุขเท่าเดิมก็ยิ่งนำไปสู่การแย่งชิงเบียดเบียนกันมากขึ้น นั่นเป็นวิถีทางที่ผิด นั้นมนุษย์เราปัจจุบันเนี่ย เราจะเน้นไปในแง่ของการพัฒนาความสามารถที่จะหาสิ่งบำเรอความสุขนะ พัฒนาความสามารถหาสิ่งเสพบำเรอความสุข แต่ไม่ได้พัฒนาความสามารถที่จะมีความสุข จริงไหมแม้แต่การศึกษา ก็จะมีความหมายทำนองนี้การศึกษานี่ ถ้ามองในแง่ความสุขก็จะกลายเป็นว่าการศึกษาคือการพัฒนาความสามารถที่จะหาวัตถุมาบำรุงความสุข เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เยอะนะแล้วก็เก่งจริงๆเก่งในการหาวัตถุมาเสพบำรุงความสุข แต่ว่าอีกด้านหนึ่งคือความสามารถที่จะมีความสุขหรือศักยภาพที่จะมีความสุขนั้นไม่ได้พัฒนา แล้วสูญเสียไปซะด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อจะให้ชีวิตมีดุลยภาพ ก็จะต้องพัฒนาสองด้าน คือพัฒนาความสามารถที่จะหาสิ่งเสพบำเรอความสุขด้วย พร้อมกันนั้นก็พัฒนาความสามารถที่จะมีความสุขด้วย ถ้าได้ทั้งสองอย่างอย่างนี้แล้วไม่มีปัญหานะ นั้นยิ่งได้วัตถุมามากก็ยิ่งสุขมาก ไม่ใช่กลายเป็นคนที่ว่าได้วัตถุมากสุขเท่าเดิม แล้วก็ดีกรีวัตถุปริมาณวัตถุนี่ต้องเพิ่มเรื่อยไป ในวิธีการเบื้องต้นในการที่จะรักษาอิสรภาพ แล้วทำไงล่ะ ก็คือว่าอย่าให้ชีวิตขึ้นกับวัตถุมากนัก เราจึงบอกเมื่อกี้บอกว่าพระพุทธเจ้าก็เพิ่มศีลมาให้อีกสามข้อ แล้วเปลี่ยนข้อที่สาม มาเป็นอพรหมจริยานะ ศีลห้านี่เราจะเห็นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้อื่นเกี่ยวกับสังคม แต่ว่าที่พระพุทธเจ้าเพิ่มให้เป็นศีลแปดนี่เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไม่เกี่ยวกับสังคมไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย นะเช่นว่าข้อหก อะไรวิกาลโภชนาเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล นะ ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยไม่เกี่ยวกับคนอื่นไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเราเว้นไม่เว้นก็ไม่เกี่ยว อ่าแล้วก็นัจจคีตวาทิตวิสูกทัศนาเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีการดูการละเล่นสิ่งบันเทิงการประดับตกแต่งร่างกายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยใช่ไหม ถึงเราจะประดับเราจะดูมันก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร แล้วก็เว้นจากที่นั่งที่นอน อันหรูหราฟุ่มเฟือย ก็เป็นเรื่องส่วนตัวอีกเหมือนกันเนี่ยศีลแปดเพิ่มเข้ามาเป็นเรื่องส่วนตัวเท่านั้นวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเพื่อมาสู่จุดนี้ เพื่อว่าอย่างน้อยรักษาอิสรภาพของชีวิตไว้อย่าให้ความสุขต้องไปฝากไว้กับวัตถุเกินไปแล้วท่านไม่เอามาก ท่านเอาไว้แปดวันครั้งนะ แปดวันให้เรารักษาอิสรภาพหรือเตือนตัวเองไว้ครั้งหนึ่งนะให้เราปฏิบัติโดยที่มีวัตถุน้อยขึ้นต่อวัตถุน้อยที่สุด ก็ ท่านจึงเรียกว่าอุโบสถศีลศีลอุโบสถนี่ไม่ได้เรียกร้องให้ต้องปฏิบัติทุกวันนะ ปฏิบัติแปดวันครั้งหนึ่งใครจะมีความเพียรท่านบอกว่าให้เพิ่มเป็นวันโกนวันพระก็ได้ ก็กลายเป็นว่าเดือนละเท่าไหร่จากเดือนละสี่ครั้งก็เป็นเดือนละแปดครั้งนะแปดวันในสามสิบวันก็ ก็ไม่มากนักแต่ว่าเอาแค่สี่วันก็พอท่านเอาแค่สี่วันเท่านั้นเองสี่วันถ้าเราเตือนตนได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่สูญเสียอิสรภาพนี้ ทำยังไงพอแปดวันทีหนึ่งก็ให้รักษาศีลเพิ่มอย่างที่ว่านี่นะศีลอุโบสถเป็นศีลแปด ก็เราเคยตามใจลิ้น กินตามใจอยากอร่อยเมื่อไรกินเมื่อนั้นอ้าวพอถึงแปดวันทีลองดูซิ ไม่ตามใจลิ้นนะ กินเท่าที่พอบำรุงสุขภาพตามความต้องการของร่างกายร่างกายต้องการแค่นี้พอแล้วสุขภาพพอไหมแค่กินแค่เที่ยงเออพออย่างนั้นเอาแค่นี้นะลองซิหลังเที่ยงไม่ต้องกินไม่ต้องตามใจลิ้นอีกเราจะอยู่ดีมีความสุขได้ไหม แล้วก็เคยฟ้อนรำขับร้องดูการละเล่นบันเทิงลองแปดวันเว้นสักครั้งที่อยู่ดีโดยไม่ต้องขึ้นต่อสิ่งเหล่านั้น แม้แต่ที่นอนที่นอนฟูฟูหรูหรา เคยนอนแล้วจึงจะแสนสุขแปดวันทีหนึ่งลองนอนพื้นนอนกระดานนอนเสื่อ อยู่ได้ไหมพอจะมีความสุขได้ไหมเอาทีหนึ่งแปดวัน โดยวิธีปฏิบัติแบบนี้จะรักษาอิสรภาพไว้ได้ อย่างน้อยก็จะไม่หลงตามวัตถุเกินไป นะเราจะรู้สึกว่าเออเราก็อยู่ได้นี่ถึงแม้ไม่ต้องมีวัตถุบำรุงบำเรอเต็มที่ มันก็เป็นเครื่องเตือนสติตัวเองแล้วก็ทำให้เราไม่หลง ไม่เพลิดเพลินเกินไป มีลักษณะของการที่จะเริ่มมีความรู้สึกที่พูดกับตัวเองได้ นะในการเกี่ยวข้องกับวัตถุสิ่งเสพบำรุงบำเรอความสุข แต่ก่อนนี้มีวัตถุบำรุงบำเรอนะต้องมีมันจึงจะอยู่ได้ไม่มีแล้วอยู่ไม่ได้นะ ต่อมาพอเราฝึกตัวเองดีขึ้นเราสามารถพูดกับตัวเองว่า เออสิ่งเสพบำรุงบำเรอความสุขเหล่านั้นสิ่งฟุ่มเฟือยมีก็ได้อ่ะมีก็ดีนะ มีก็ดีแต่ไม่มีก็ได้นะหมายความว่าไม่มีเราก็อยู่ได้ถ้ามีก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเก่งขึ้นเพราะว่าคนบางคนนี่ สิ่งเสพ ฟุ่มเฟือยเหล่านั้นต้องมีจึงจะอยู่ได้ ถ้าไม่มีอยู่ไม่ได้นะ ลองสำรวจตัวเองดู เป็นอย่างนี้บ้าง ว่าสิ่งเสพบำรุงบำเรอความสุขเหล่านั้นต้องมีจึงจะอยู่ได้ถ้าไม่มีฉันอยู่ไม่ได้ฉันจะตาย ฉันจะมีความทุกข์แสนสาหัสนะ ถ้าหากว่าเป็นอย่างที่ว่านี้นะถ้าต้องมีจึงอยู่ได้ถ้าไม่มีอยู่ไม่ได้แสดงคนนั้นสูญเสียอิสรภาพไปแล้ว นี่ถ้าคนที่ยังมีอิสรภาพก็จะพูดว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้นะเอาละนะ นี่ถ้าหากว่าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่ายังมีอิสรภาพอยู่นะและยังเก่งแสดงว่าไปไหนมันมันมันอยู่ในโลกนี้โลกมันไม่ได้ตามใจเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาอิสรภาพนี้ไว้นะให้พูดกับตัวเองได้ว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้ นะทีนี้ต่อไปเก่งขึ้นมานะวัตถุบางอย่างที่เคยจะต้องมีจะต้องเสพ ก็อาจจะมาถึงขั้นที่ว่า มีก็ได้ไม่มีก็ดีนะเออนะมีก็ได้ไม่มีก็ดีเพราะว่าเออมันรู้สึกว่ามันโล่งดีมันสบายดีมันเป็นอิสระดีเบาตัวดีนะ นะบอกว่ามีก็ได้นะมีก็เราก็ใช้มันแต่ไม่มีก็ดีเหมือนกันนะเราก็สบายนะนี่แสดงว่าอิสรภาพมากขึ้น คนที่มีอิสรภาพมากอย่างนี้เขาจะมีโอกาสในการพัฒนาสู่ความสุขที่สูงขึ้นไปได้ง่ายขึ้น แล้วเขาจะสามารถใช้เวลานั้นให้เป็นประโยชน์ด้านอื่น ในการพัฒนาชีวิตสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ นี่คนที่ชีวิตขึ้นต่อวัตถุเกินไปสูญเสียอิสรภาพความสุขต้องขึ้นต่อวัตถุคราวนี้แย่แล้วใช่ไหมเพราะตัวเองนี่ต้องเอาเวลาแรงงานและความคิดมาระดมกับการหาสิ่งเสพเหล่านี้ จนกระทั่งกลายเป็นเกินขอบเขตก็ทุจริต แล้วงานการเสีย อันนั้นไม่ได้สร้างสรรค์ไม่ได้ทำชีวิตให้มีคุณค่า นั้นคนที่ สามารถรักษาอิสรภาพในทางความสุขเกี่ยวกับวัตถุไว้ได้นี่ก็มีข้อดีเพิ่มขึ้นก็คือการที่มีเวลาแรงงานและความคิดในการที่มาพัฒนาชีวิตและสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามมากขึ้น แล้วก็จะมีการเบียดเบียนกันในสังคมน้อยลงเพราะเราไม่จำเป็นจะต้องไปเที่ยวหาเพื่อจะให้ตัวเองมีความสุขนะ การเสพ ทรัพยากรธรรมชาติก็น้อยลง นี่แหละนะความสุขขั้นที่หนึ่งนี่ยังไม่นี่เพิ่งจะผ่านขั้นที่หนึ่ง ทีนี้ลองลองดูว่าอ้าวเราจะมีทางพัฒนาไปสู่ความสุขที่ดีขึ้นอย่างไร ต่อมาเราก็ มีหลักปฏิบัติขึ้นมาเพื่อจะให้เรามีความสุข เพิ่มขึ้นความสุขนี้จะมาได้อย่างไรก็ลองดูพระพุทธเจ้าจะทรงสอนว่าอย่างไง พระพุทธเจ้านี่ทรงสอนหลักธรรมตามธรรมชาติของมนุษย์ตามความเป็นจริงที่มนุษย์อยู่ในโลกเมื่อกี้นี้บอกแล้วว่ามนุษย์ ก็อยู่ในโลกไปก็แสวงหาวัตถุมาเสพเบื้องต้นความสุขขั้นแรกของเขาอยู่ที่วัตถุ นี้ต่างคนต่างหาต่างคนก็คิดแต่จะได้ใช่ไหม การเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับวัตถุของคนในโลกนี้จะเป็นเรื่องของการได้การเอาแทบทั้งนั้น นี้พระพุทธเจ้า ก็เลยสอนหลักธรรมขั้นแรกมาเพื่อให้เรามาฝึกตัวเอง ก็มาสร้างดุลยภาพในเรื่องนี้ คือว่าเราเกี่ยวข้องกับวัตถุมุ่งแต่จะได้จะเอาพระองค์ก็มาตรัสบอกว่าเออ เราอยู่ในโลกนี้จะเอาแต่ได้แต่เอาอย่างเดียวไม่ได้นะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะทุกคนเอาแต่ได้แต่เอาอย่างเดียวนี่ มันก็ ยุ่งวุ่นวายขัดแย้งแย่งชิงกันอย่างที่ว่าเมื่อกี้ แล้วก็ไม่ได้รับความสุขแล้วตัวเองก็ไม่พัฒนาด้วย อันนี้ถ้าหากว่าเราทำชีวิตให้มีดุลยภาพมากขึ้นก็อย่า อย่าเอาแต่จะได้จะเอาอย่างเดียว สิ่งที่คู่กันในการปฏิบัติต่อวัตถุที่คู่กันได้กับเอาคืออะไร คือให้ใช่ไหมเพราะนั้นชีวิตของมนุษย์ที่เกี่ยวข้องวัตถุต้องมีให้ด้วยจึงจะมีดุลยภาพ เพราะนั้นเราไม่ใช่เอาแต่ได้และเอาได้อย่างเดียวหรือเอาอย่างเดียว ต้องมีการให้ด้วยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าสอนหลักธรรมข้อแรกคือทานใช่ไหม หลักธรรมที่พุทธศาสนาสอนข้อที่หนึ่งคือเรื่องทานสอนอะไรแต่อะไรก็เริ่มในทานสำหรับชีวิตของมนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้เริ่มในทานก่อนก็ให้ เรารู้จักให้ด้วยนั้นในแต่ละ วันหรือในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ย ที่เรามุ่งจะได้จะเอาเนี่ยให้มีการให้ด้วย ในวัฒนธรรมของชาวพุทธนี้ก็จะมีการฝึกจนกระทั่งว่าเป็นชีวิตประจำวันเลย มีการให้จนตื่นเช้าก็มาก็มีการตักบาตรบ้างอะไรบ้างนะให้รู้จักให้แก่กัน ชีวิตที่มีการให้นี่มันจะเป็นต้นทางในแง่ภายนอกก็คือสังคม สังคมจะเริ่มร่มเย็นเป็นสุขขึ้นนะในเมื่อมนุษย์รู้จักให้แก่กันเกื้อกูลต่อกัน และคนที่ด้อยโอกาสด้อยความสามารถขาดแคลนก็จะมีโอกาสดำรงชีวิตอยู่ซึ่งจะช่วยสังคมไปเองให้ไม่เดือดร้อนเกินไปและไม่ต้องมาเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ในในด้านสังคมแต่ทีนี้พร้อมกันนั้น มันเป็นการฝึกพัฒนาตัวเองแล้วพัฒนาตัวไปสู่ความสุขด้วยนะพัฒนาอย่างไรนะพอพระพุทธเจ้าสอนว่าเอานะชีวิตของเรานี่ ต้องมีการให้ด้วยพอต้องมีการให้ด้วยนี่เราก็นึกถึงการที่จะให้นะ การที่จะให้มันต้องตั้งใจให้นะเมื่อตั้งใจให้มันเกิดจากจิตใจ พอเกิดความตั้งใจให้สภาพจิตมันจะเปลี่ยนนะ นะขอให้นึกดูว่าสองคนนะคนหนึ่งหรือคนเดียวกันก็ได้ต่างวาระกัน ตอนก่อนนี่คิดแต่จะได้จะเอานะ เวลาเราคิดจะได้จะเอาเนี่ย เราก็มองไปที่วัตถุใช่ไหมมองไปที่สิ่งที่จะได้จะเอา บอกว่าจะเอานะเรามองไปที่วัตถุ จะได้จะเอา พอว่ามองไปที่วัตถุจะได้จะเอานี่ไอ้ความรู้สึกมันเกิดขึ้นมาเองเลยความรู้สึกต่อเพื่อนมนุษย์เกิดมาเอง เกิดมาเองคืออะไรคือระแวง เพราะว่ามนุษย์มันมีความรู้สึกตัวจะเป็นสัญชาตญาณก็ได้ว่าคนอื่นเขาอยากได้เหมือนกันใช่ไหม เราไม่ใช่เราจะเอาเขาก็อยากจะเอาเหมือนกัน พอเราคิดจะเอาปั๊บเราระแวงคนอื่นทันทีว่าเออคนนั้นหมอนั่น <laughs> ก็อยากจะเอาเหมือนกัน พอระแวงคนอื่นนี่ เรารู้สึกว่าเป็นคู่แข่งนะ เราเริ่มมองเพื่อนมนุษย์เป็นคู่แข่ง คนที่จะได้จะเอาเนี่ยจะมีลักษณะจิตใจที่โน้มเอียงไปในการมองเพื่อนมนุษย์เป็นคู่แข่งเนี่ย และเป็นปฏิปักษ์คู่แข่งก็เป็นปฏิปักษ์นั่นเอง ฉะนั้นท่าทีของการมองเป็นคู่แข่งไม่ดีเลย นะก็คือเป็นศัตรูประเภทหนึ่ง มนุษย์จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ ในสังคมที่มนุษย์ มุ่งแต่จะได้จะเอาเนี่ยลักษณะสภาพจิตนี้จะเกิดขึ้นมา สภาพจิตที่มองเพื่อนมนุษย์เป็นคู่แข่งไปหมด เพราะนั้นระบบแข่งขันก็มาเต็มที่เลยใช่ไหมยิ่งเวลานี้อยู่ในระบบแข่งขันมากนี่แล้วยิ่งมองเพื่อนมนุษย์เป็นคู่แข่งมากสภาพจิตที่มองเพื่อนมนุษย์เป็นคู่แข่งเนี่ยมันเป็นสภาพจิตที่ไม่ดีเป็นศัตรูกันนี่นะไม่มีมิตรไมตรี และทีนี้มันยิ่งร้ายกันนั้นก็คือมันไม่มีความจริงใจแหละใช่ไหม มนุษย์จะสูญเสียความจริงใจ นี่เมื่อสูญเสียความจริงใจต่อไปนะมันมองอะไร เหนือกับการมองมนุษย์เป็นคู่แข่ง เขาจะมองเป็นอะไรเขาหาเก่งหาเก่งขึ้นเขาจะมองเพื่อนมนุษย์เป็นเหยื่อนะ เดี๋ยวนี้คนจำนวนมากมองกันเป็นเหยื่อนะมองเพื่อนมนุษย์เนี่ย คล้ายๆว่าเรามุ่งจะหาเงินหาทองหาผลประโยชน์จากเขาทั้งนั้นเลยเราไปสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์เพื่อเอาอะไรจากเขา เราจึงมองเขาเป็นเหยื่อ มนุษย์ในยุคนี้มีความโน้มเอียงนี้มากขึ้น นะเป็นอันว่า จากลักษณะจิตที่มองในการจะได้จะเอาเนี่ยก็จะมองเพื่อนมนุษย์เป็นคู่แข่งเป็นปฏิปักษ์ตลอดจนกระทั่งเป็นเหยื่อนะ และลองคิดดูสังคมนี้จะเป็นไปได้ดียังไงอ้าวทีนี้เปลี่ยนมา พอเราตั้งใจว่าจะให้นะ เรามาปฏิบัติว่าให้พอคิดว่าจะให้ เรามองไปที่อะไร เรามองไปที่คนใช่ไหม เมื่อกี้ถ้ามองว่าจะเอานี่เรามองไปที่ของ พอว่าจะให้เรามองไปที่คน พอมองไปที่คนนี่เราจะ รู้จักดูหน้าตาเขาแหละ แล้วก็มองถึงความต้องการของเขา พอเราเอาใจใส่หน้าตาของเขาเราจะเริ่มเข้าใจเพื่อนมนุษย์ เห็นสุขเห็นทุกข์ของเขาเห็นความต้องการของเขา พอซึมซาบเข้าใจในสุขทุกข์ของเขาเราเริ่มเห็นใจ พอเรามีความเห็นใจคุณธรรมเกิดขึ้นแล้วความเมตตากรุณาความเป็นมิตรและความสงสารอยากช่วยเหลือเกิดใช่ไหม พอเห็นเขาทุกข์แล้วเห็นใจอยากช่วยเหลืออยากให้เขาเป็นสุขพ้นจากทุกข์นั้น เราก็หาทางว่าทำอย่างไรจะให้เขาหายทุกข์ เนี่ยเมื่อกี้เราจะฝึกทานอยู่แล้วนี่การให้เป็นการช่วยทำให้คนหายทุกข์ ทำให้เขาเป็นสุข นี่เราอยากจะให้เขาเป็นสุขหายทุกข์อยู่แล้ว การให้มันก็กลายเป็นการสนองความต้องการของเราไปเลยใช่ไหมที่จริงเขาน่ะต้องการเพราะเขาขาดแคลนเขาต้องการวัตถุเสพเขาจะได้มีความสุขแต่ฝ่ายตัวเราเราเราก็มีความต้องการเหมือนกัน แต่ก่อนนี้เราต้องการของเพราะนั้นความต้องการนี้ขัดกันแต่ตอนนี้ เรามามองดูคนเราเกิดเห็นใจคนเราต้องการทำให้เขาเป็นสุข เราต้องการทำให้เขาเป็นหายทุกข์ การให้ของเรากลายเป็นการสนองความต้องการของตัวเราเองใช่ไหม พอสนองความต้องการของตัวเราเองการให้แก่เขากลายเป็นทำให้เราสุขด้วย กลายเป็นว่าการให้นี่สนองความต้องการของทั้งสองฝ่ายใช่ไหม สนองความต้องการของเขาให้เขาสุขด้วย และสนองความต้องการของตัวเราเองที่ต้องการให้เขาเป็นสุขหายทุกข์ด้วยเราก็เลยเป็นสุขด้วยพร้อมกับเขาก็เป็นสุขเช่นเดียวกัน แต่ก่อนนี้เป็นความสุขต้องต้องแย่งชิง ความสุขที่ต้องแย่งกันถ้าเราได้เขาเสียถ้าเขาได้เราอดใช่ไหมเพราะนั้นฝ่ายหนึ่งสุขฝ่ายหนึ่งทุกข์ ตอนนี้พอพัฒนามาถึงการให้ เราสามารถทำให้เกิดความสุขชนิดใหม่ ที่เป็นความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะ เราก็สุขเขาก็สุขเป็นความสุขแบบประสานกลมกลืนร่วมกันสุขสุขด้วยกันและความสุขของทั้งสองฝ่ายขึ้นต่อกันนะความสุขของเราขึ้นต่อความสุขของเขาใช่ไหมความสุขของเขาก็อาศัยความสุขของเราด้วยก็เลยดีสุขด้วยกันกลายเป็นว่าชีวิตของตัวเองก็ดีด้วยนะมีความสุข พร้อมกันนั้น โลกสังคมนี้ก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้มากขึ้นใช่ไหม นี่ก็คือการเปลี่ยนจาก การได้ เป็นความสุข ให้มีการให้ก็เป็นสุข ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นเพิ่มนะ ไอ้การได้เป็นความสุขเราก็ยังมีอยู่แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่มช่องทางที่จะมีความสุขอีกก็คือว่า เราสามารถ ที่จะมีความสุขจากการให้ด้วย อ้าวแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นว่า มีช่องทางที่มีความสุขเพิ่มเป็นขั้นที่สองคือการให้กลายเป็นความสุขแต่ต้องมีสภาพจิตมารับคือต้องมีสภาพจิตใจที่มีความรักความปรารถนาดีความเห็นใจอันนี้ขึ้นมาด้วยนะ ฉะนั้นการฝึกด้วยพฤติกรรมคือทานที่ให้เนี่ยถ้าเราทำใจถูกต้องเนี่ยเราจะได้ความสุขด้วยนะถ้าใครปฏิบัติให้ทานไปแล้วไม่เกิดความสุขแสดงว่า ปฏิบัติผิดนะ แล้วมันจะเป็นตัวนำพฤติกรรมเอ้ยนำจิตใจนะมันสร้างคุณธรรมเลยพอเราให้ถูกต้องนี่มันสร้างคุณธรรมในใจเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเอาทานมาเป็นตัวนำในการพัฒนาชีวิตจิตใจของเราพัฒนาจิตใจของเราให้ละเอียดประณีตมีความสุขขึ้นนะทีนี้ความสุขจากการให้นี่ดีกว่าความสุขจากการได้ อย่างที่ว่าความสุขจากการได้ขึ้นต่อการเสพวัตถุมันมีความสุขเฉพาะตอนเสพ แล้วมีความหวาดระแวงมีความสุขที่มันคล้ายๆว่าแคบ แล้วขุ่นมัวเศร้าหมอง ทีนี้พอสุขจากการให้นี่เป็นความสุขที่เอิบอิ่มใจเป็นความสุขที่จิตใจขยายแล้วอิ่มไปนานนะความสุขจากการให้นี่ให้ไปแล้วนี่ไปนั่งอิ่มใจปีติอิ่มสบายใจไปอีก ไม่ใช่สุขเฉพาะตอนเสพเพราะนั้นความสุขประเภทนี้ประณีตยิ่งขึ้น นั้นมนุษย์ที่พัฒนาแล้วแม้แต่โดยธรรมชาติก็ให้ช่องทางมาก็คือพ่อแม่ เราจะเห็นได้ว่าพ่อแม่เนี่ย มีความสุขเพิ่มขึ้นจากมนุษย์อื่นนะการเป็นพ่อแม่นี่ปฏิบัติได้ถูกต้องนี่ เป็นคนที่พัฒนาไปในตัว นะธรรมชาติช่วยมาขั้นหนึ่งก็คือว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นบุคคล แรกที่สามารถมีความสุขได้จากการให้นะเพราะมนุษย์โดยทั่วไปนี้จะมีความสุขจากการได้การเอาอย่างที่ว่า พอมาเริ่มเป็นพ่อแม่ก็จะมีอันหนึ่งขึ้นมาก็คือความรักลูกใช่ไหม แล้วเจ้าตัวความรักในใจเนี่ยมันแปลเปลี่ยนให้การให้กลายเป็นความสุขนะ แล้วบอกว่าพ่อแม่ให้แก่ลูก อ่าแล้วให้แล้วมีความสุขใช่ไหมทำไมจึงมีความสุขไม่ใช่ให้แล้วสุขเฉยๆที่สุขขึ้นมาได้เพราะใจมีความรักถ้าไม่มีความรักแล้วสุขไม่ได้หรอกนะนะไอ้ตัวเงื่อนไขที่ทำให้มีความสุขก็คือความรัก ตกลงว่าพ่อแม่ในธรรมชาติช่วย นะว่า เป็นบุคคลที่สามารถมีความสุขจากการให้เมื่อให้แก่ลูกก็มีความสุขได้นะ ธรรมดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายนี่ต้องได้ต้องเอา พอได้วัตถุมาเสพนะก็มีความสุขพอต้องให้ก็เสียรู้สึกว่าต้องเสียไปพอเสียไปก็ฝืนใจก็เป็นทุกข์ แต่ว่าพ่อแม่ไม่รู้สึกฝืนใจเลยใครรู้สึกฝืนใจมั่งเมื่อให้แก่ลูกนะ ในที่นี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่หลายคนใช่ไหมนะก็มีความสุขในการให้แก่ลูกเนี่ย พอให้ไปแล้ว กลับยิ่งสุขใหญ่เลยนะบางทีสุขกว่าที่ตัวเองได้ใช่ไหมนะพอลูกเป็นสุขแล้วยิ่งสุขสบายใจมีความสุขมากเอิบอิ่มใจที่เห็นลูกมีความสุข เพราะเจ้าตัวนี้คือความรักนั่นเอง นี่ถ้าหากว่าเราพัฒนาจิตใจขึ้นมาเราก็เป็นเหมือนพ่อแม่ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนไว้ในกรณียเมตสูตรสอนให้พัฒนาจิตใจจนกระทั่งรักเพื่อนมนุษย์อย่างกับพ่อแม่รักลูกนะ พอพอเหมือนพ่อแม่รักลูกนี่มันก็จะมีความสุขจากการให้ได้ตลอดเวลา นั้นตกลงว่ามีความสุขประเภทที่สองนี่คือความสุขจากคุณธรรมที่พัฒนาจิตใจให้มีเมตตามีความรักความปรารถนาดี อันนี้ความสุขนี้ก็จิตใจตัวเองก็มีความสุขสบายดีกับชีวิตของตนเองด้วย และดีต่อโลกต่อสังคมเพราะว่ามันเป็นความสุขจากการให้นี่มันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันโลกก็ยิ่งร่มเย็นเป็นสุข อันนั้นก็ดีทีนี้นี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคุณธรรมข้ออื่นก็ทำให้มีความสุขจากการให้ได้อีกเช่นอะไร เช่นศรัทธา ศรัทธาเรามีความเชื่อ มีความมั่นใจซาบซึ้งในสิ่งที่ดีงามเช่นศรัทธาในพระรัตนตรัยในพระศาสนาในการกระทำความดีงามต่างๆในการบำเพ็ญประโยชน์ พัฒนาจิตใจขึ้นมาถึงขั้นนี้แล้วนะ มันจะได้ ความรู้สึกที่พร้อมจะให้ และการให้จะเป็นสุขเช่นว่าคนที่มีศรัทธาเนี่ยศรัทธาในอะไรนะ แล้วไปให้สุขจากศรัทธานั้นเลยมีความสุขจากการให้ได้เหมือนกันแต่สองสองตัวนี้ไปมันจบกันคือเมตตาความรักความปรารถนาดีก็อยากให้เพื่อนมนุษย์เป็นสุข ทีนี้ศรัทธาก็เห็นคุณค่าประโยชน์ของสิ่งนั้นเช่นเห็นประโยชน์ของศาสนาแต่เห็นไกลกว่านั้นคือไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัวเฉพาะตัวเมตตานี่มันความรักต่อกันศรัทธานี่มันไกลกว่านั้นก็คือว่าเราเห็นว่าอ๋อพระศาสนานี้พระพุทธเจ้าตั้งไว้สอน เพื่อจะให้ธรรมะให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์วงกว้างขวางถ้ามนุษย์ปฏิบัติตามธรรมศาสนาเจริญรุ่งเรืองก็จะทำให้มนุษย์อยู่กันร่มเย็นเป็นสุข นั้นเราก็บำรุงพระศาสนาเพื่อจะได้ ให้สังคมนี้ร่มเย็นเป็นสุข จากการที่เรามีศรัทธาถวายกับพระศาสนาก็หวังว่ามัน